ไม่น่าเชื่อว่าคอนโดในตอนกลางคืน
จะให้บรรยากาศที่ดีขนาดนี้
ที่นี่คือลุมพินีวิลล์พัฒนาการเพชรบุรีตัดใหม่ คือตอนเรามาตอนเย็นบอกเลยว่าลมโกรกดีมาก
ไม่
เข้ามาในห้องก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นเราบอกเลยว่าไฟดาวไลท์ที่เขาให้มาสามารถเพิ่มบรรยากาศของความน่าอยู่ได้
ซึ่ง สาม
สามร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนห้องนี้เป็นรูปแบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่น
บอก ห้อง
ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาท ตอนได้ยินราคาถึงกับอึ้งพี่เขาบอกว่าเขาให้เฟอร์นิเจอร์ไปทั้งหมดแบบนี้เลยเห็นในภาพเลยคือเราเปิดแค่ไฟดาวไลท์นะทุกคน
เพราะ ที่
แต่ให้ความสว่างพอสมควรเลย
แต่
และเขาก็ยังบอกอีกว่าเขารื้อกระเบื้องใหม่
และ
และเปลี่ยนเป็นกระเบื้อง
และ
เอส พี ซี แทนที่ทนทานแล้วก็กันน้ำแถมยังกันไฟลามอีกด้วย
ที่ แถม
ต้องยอมรับเลยว่าดูแลง่ายแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และห้องนี้ก็ยังมีโซนครัว
และ
built-in มาให้ด้วย แต่โซนนี้จะเหมาะกับการทำอาหารเบาๆอย่างสลัดหรือแซนด์วิช บอกเลยว่าราคาผ่อนแค่หลักพันแต่เขาให้แอร์ Carrier ตัวใหม่ไปถึงสองเครื่อง ส่วนห้องน้ำก็จะแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจน แล้วก็ให้เครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีอีกหนึ่งเครื่อง
และ
ถ้าใครอยากได้ห้องสวยบรรยากาศดีแบบนี้สามารถทักมาได้เลยนะ